ปราสาทเทพวิมานบนโลกมนุษย์ ปรางหรือปราสาทเป็นศาสนสถานที่สร้างขึ้นตามคติความเชื่อทั้งในพระพุทธศาสนานิกายมหายานและศาสนาพราหมณ์ฮินดู ซึ่งมีแบบแผนหลักเกณฑ์การวางผังตามความเชื่อของอินเดียโบราณ ปราสาทที่พบในประเทศไทยมักสร้างด้วยหินทราย หรือศิลาแลง แม้บางแห่งจะสร้างด้วยอิฐแต่ก็นิยมเรียกกันว่าปราสาทหิน ส่วนที่สำคัญที่สุดคือปรางประธานสร้างขึ้นสำหรับประดิษฐานรูปเคารพสำคัญ ซึ่งหากสร้างเนื่องในศาสนาพราหมณ์ฮินดูไสวนิกายแล้ว รูปเคารพคือพระศิวะ หรือสัญลักษณ์คือศิวลึง หากสร้างเนื่องในไวยสนพนิกาย รูปเคารพคือพระวิษณุหรือพระนารายณ์ และหากสร้างเนื่องในพระพุทธศาสนาก็มักจะประดิษฐานพระพุทธรูปปางนาคปรก ปรางประธานบางแห่งเรียงกันเป็นกลุ่ม3หรือ5องค์ซึ่งล้วนมีความหมายตามคติความเชื่อทั้งสิ้น นอกจากนี้ยังมีปรางบริวารเป็นที่สำหรับประดิษฐานรูปเคารพอื่นๆ ปรางทั้งสองมีลักษณะทางสถาปัตยกรรมที่คล้ายคลึงกัน และที่สำคัญคือคันภคฤหะหรือคูหาที่ประดิษฐานรูปเคารพเปรียบได้กับที่ประทับของเทพเจ้า มีเพียงพราหมณ์ผู้ประกอบพิธีกรรมเท่านั้นจึงจะเข้าไปได้ นอกจากนี้ทับหลังหน้าบันและเสาประดับกรอบประตูยังจำหลักเรื่องราวที่เกี่ยวกับคติความเชื่อในแต่ละยุคสมัย ปรางประธานล้อมรอบด้วยกำแพงและระเบียงคดเป็นชั้นๆ มีซุ้มประตูหรือที่เรียกว่าโคปุระอยู่ทั้งสี่ทิศ การสร้างปราสาทหรือปรางเป็นการจำลองจักรวาลสำหรับเทพเจ้าในโลกมนุษย์ ปราสาทองค์กลางหมายถึงเขาไกรลาสหรือเขาพระสุเมรุ ปราสาทสี่องค์ที่ล้อมรอบเปรียบประดุจทวีปทั้งสี่ ด้านหน้าของปรางหรือเทวาลัยมีสระน้ำเปรียบประดุจมหาสมุทรที่ล้อมรอบเขาพระสุเมรุไว้ ปราสาทหินจึงเป็นดังเทพวิมานบนโลกมนุษย์นั่นเอง